คนขอต้อนรับเข้าสู่คำทำนายผ่านการเล่าเรื่องจากไพ่ยิปซีนะคะ เองสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณก็คือมันพลิกฟื้นไปเลย ความรู้สึกก็ดีกับตัวเอง รักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ให้เวลาแล้วมันมีโอกาสหลายโอกาสนะที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ในการที่จะให้คุณได้ศึกษาแล้วก็เปิดใจ เพราะใดๆแล้วคนที่คุณเลือกที่จะเปิดโอกาสให้มันเกิดจากคุณคิดไตร่ตรองและมองถึงอนาคต และมองจากการกระทำเนี่ยมันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากคุณชีวิตคุณก็มีในทิศทางที่แบบมันดีขึ้นมันพลิกจากแต่ก่อนอะแต่ก่อนอาจจะเจอเรื่องร้ายๆแต่ตอนนี้ก็คือมันดีขึ้นหลังจากที่คุณเลือกที่จะไม่ยื้อคนคนนี้จบกับคนคนนี้แล้วในอดีต ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าชีวิตคุณเริ่มดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะคุณไม่ได้หวังพึ่งความสุขจากคนอื่นไง เพราะคุณมองว่าทำตัวเองให้มีความสุขมีคุณค่าและสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ อันนี้คือข้อความหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูส่งท้ายเนาะ ไพ่จะบอกอะไรกับคุณนะคะ ขอสักสามใบสิ ข้อความส่งท้ายนะคะ อืม Sky Flutter Trust in your unknown ตัวนี้นะคะเหมือนแบบ เหมือนไพ่ให้เชื่อว่าบางอย่างเรามองไม่เห็น แต่เชื่อเถอะว่ามีจริง บางทีตัวนี้อาจจะสื่อถึงในเรื่องของผลแห่งการกระทำนะคะ มันเหมือนกับบางเรื่องมันคล้ายๆกับในเรื่องของกฎแห่งกรรมนะนะคะ เหมือนถ้าคุณทำดีอ่ะสิ่งต่างๆนะคะ มันก็จะกลับมาหาคุณในทิศทางที่มันดีขึ้น หรือแม้แต่คนอื่นคนที่ทำกับคุณก็เช่นกัน ถ้าเขาถ้ามีใครทำไม่ดีกับคุณ ผลตัวนี้มันก็จะย้อนกลับไปหาเขานะคะ Warrior นะคะ Be fearless and stand strong ก็คือเหมือนกับว่า ถ้าคุณตัดสินใจเลือกทำเพื่อตัวคุณเองแล้วนะคะ อย่ากลัวในการที่จะลงมือทำ อย่ากลัวในการที่จะเริ่มต้นใหม่ อย่ากลัวในการที่จะออกหรือว่าเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวคุณเอง เพราะใดๆแล้วให้ยึดมั่นตรงนี้นะคะว่ากฎแห่งกรรม คุณทำดีสิ่งดีๆย่อมเข้ามาหาคุณเสมอนะคะ Surround yourself with protect energy นะคะ มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำนี่แหละ มันเหมือนกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวคุณน่ะ คือถ้าคุณทำดีอ่ะ สิ่งดีๆ บารมี บุญบารมีที่คุณทำอ่ะ จะเป็นสิ่งที่ปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ มันเหมือนกับเป็นพลังงานที่แบบเรามองไม่เห็นไง บางทีเรารู้สึกว่าเราทำบุญทำความดี ซึ่งใช่เรามองไม่เห็นเป็นชิ้นเป็นรูปเป็นร่าง แต่ผลแห่งการกระทำตัวเนี้ยนะคะ มันจะเป็นการสะสมบุญบารมีที่แบบคอยปกป้องคุณจริงๆ เวลาที่คุณตกทุกข์ได้ยากลำบาก และสุดท้ายสิ่งเหล่านี้มันจะมาช่วย อุ้มชูพลิกฟื้นชีวิตคุณให้กลับกลายมาเป็นดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะจากผลแห่งการที่คุณเลือกทำความดี และไม่กลัวในการที่จะทำความดีหรือว่าทำเพื่อตัวเอง แต่ทำในสิ่งที่มันถูกต้องตามศีลธรรมนะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ในเรื่องเล่าวันนี้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ